สวัสดีครับ วันนี้มาเจอกับสายซิ่งนะครับ ไม่ซิ่งกรอบปรีนะครับ ผมวันนี้มานะครับ อยู่กับเนื้อนะครับ กับผัก วันนี้เราจะมาทำอาหารอีสานกินนะครับ ขอบอกอีสานหน่อยเด้อครับ เด้อ มาครับ มาเฮ็ดกับข้าวกินเนาะมาย่างเนื้อย่างซี้นนะครับเนาะ นี่ นะครับ เนื้อยัง กำลังตำกระเทียมใส่ครับ ไฟกำลังจะติด เขากำลังหุงอยู่พุ่นครับ โอ้ย สิแซ่บเลิกงานมา สิแซ่บครับสิแซ่บ มาเด้อมาแซ่บนำกัน ครับ ท้ามโหลด นี่ ใส่ไป เนื้อโลหนึ่งย่างแซ่บๆไปโลด เนื้อผัก เห็นจั่งซี้คิดฮอดบ้านบ่ครับคิดฮอดบ้านบ่ สิได้กลับบ่สงกรานต์นี่ มันสิบ่โควิดอีก สิได้ไปได้เด้มาได้เด้ ไปเดี๋ยวเจอ เจอกันต่อตอนย่างนะครับ จัดไป มาครับกินข้าวเช้านำกันครับผม กำลังย่างโอ้กำลังสีเหลืองครับผม ข้าวก็กำลังสิขึ้น มาเด้อครับเด้อมื้อนี้บ่ได้เฮ็ดรถถ่ายคลิปถ่ายรถนะครับ เฮ็ดกับข้าวกิน เพิ่งเลิกงานมาครับผม มาเด้อครับนี่สุกแล้วครับสุกแล้ว โอ้ยเป็นตาแซ่บคักคุณนะ มาครับมา โอ้ข้าวเหนียวก็ฮ้อนฮ้อน โอ้เข้ากันอุบาทว์เว้ย อืม ขอทานแบบนี้ครับ เบิ่งแล้วมักแล้ว เบิ่งแล้วมักแล้วกดแชร์กดติดตาม ให้ผมนำเด้อครับ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ครับสิเฮ็ดให้ดีจั่งซี้นะครับผม บ๊ายบาย